ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
กลับมารับชมความสนุกกันต่อ เรายังอยู่กับแชมป์ 20 สมัย ขิม นักศึกษาภาษาไทยสุดขยัน ต้องมาเจอกับพ่อค้าร้านอาหารอีสาน ขอมาสู้คว้าทุนปิดหนี้ จะเป็นใครที่คว้าชัยไปครอง มาลุ้นไปพร้อมกันครับ
แชมป์ของเราในวันนี้ทำเอาคนทั้งประเทศเฮไปพร้อมๆกันกับทางการทำแจ็คพอตแตกในคราวที่แล้ว ได้100,000ไปครอบครองทำให้ตอนนี้ฮะเธอมีเงินทุนจากเงินชโยสินเชื่อจำนำทะเบียนอยู่ทั้งสิ้น 630,000 บาทครับผมแชมป์ 20 สมัยคนที่ 13 ของดวลเพลงชิงทุนขิมจากโคราช ว้าว ว้าว โอ้ยบรรยายให้ฟังหน่อย 100,000 บาทครั้งแรกเลยแล้วก็ทำให้ได้เงินทุนสะสมตอนนี้ถึง 630,000 บาทแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ ดีใจมากไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้จับเงิน600,000 บาท มันเยอะมากๆ เคยได้จับมากสุดก็เงินหมื่นค่ะ แต่ว่ารอบนี้เป็นเงินแสนเลยรู้สึก มันเปลี่ยนชีวิตมากค่ะ
นี่หมดยังคะตอนนี้
ยังค่ะ
ยังไม่หมดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหลือเยอะไหมคะ
เหลืออีก30,000ค่ะ
อีก 30,000 นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นคงต้องทำหน้าที่ต่อไป <laughs> สู้อย่างเต็มที่บนเวทีแห่งนี้
ค่ะ
เพื่อคนไทยทั้งประเทศได้ชื่นใจไปด้วยกันฮะและด่านต่อไปคุณจะได้พบกับหนุ่มเมืองเกินร้อยที่มาหาทุนปิดหนี้เงินกู้อาจากร้อยเอ็ดจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับเชิญครับ แนะนำตัวครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายคณิศรเทียนจันสอน ชื่อเล่นชื่ออาร์ตอายุ41ปีมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ขายลาบครับ
ขายลาบนะฮะ
ครับผม
ขายอยู่แถวไหนพี่
ที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย16ครับ
อ๋อชื่อร้านล่ะชื่อร้าน
แซบลืมผัว101ครับผม
แซบลืมผัว101ทำไมคิดชื่อตั้งชื่อร้านอย่างนี้ครับ
คิดว่ามากินที่ร้านต้องลืมทุกอย่างครับ
อ๋อ
คิดถึงแต่รสชาติอาหารที่ร้านครับผม
อร่อยลืมผัวไปเลย
ครับผม
ตอนนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
เปิดมา10 กว่าวันนี้ครับ
10 กว่าวันมีคนมาลืมผัวที่ร้านกี่คนแล้วครับ
<laughs> ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆครับครับผมครับผม
มาเรื่อยๆ แม่อยากดูบรรยากาศร้านส้มตำไหม
อยากค่ะ
ดูเมนูว่าน่ากินแค่ไหนนะ
ค่ะ
ไปร้านอะไรนะ
แซบลืมผัว101ครับผม
ไปจ้า
ผมเปิดร้านอาหารอีสานชื่อร้านแซบลืมผัว101ที่กรุงเทพมหานครครับประชาราษฎร์บำเพ็ญเปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึงตี 2ครับที่ตั้งชื่อร้านแซบลืมผัวก็อยากให้ชื่อร้านมีความทะเลนแล้วก็อยากให้เป็นที่ติดหูของลูกค้าเมนูเด็ดของร้านก็มีหลายอย่างมากครับอาทิเช่นน้ำตกคอหมูย่างส้มตำจิ้มจุ่มก้อยเนื้อซอยจุ กิจวัตรประจำวันของผมก็คือ 10 โมงเช้าผมก็ต้องตื่นไปตลาดไปซื้อของมาเตรียมวัตถุดิบ ถึงประมาณเที่ยงเตรียมของเสร็จอาบน้ำก็ไปนอนพักชั่วโมงหนึ่งก็บ่าย 2ก็มาเปิดร้าน ปัจจุบันครอบครัวผมก็เหลือแค่3คนพ่อก็เสียแล้ว ตอนนี้น้องสาวก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ระยอง แล้วก็เหลือแม่ที่ร้อยเอ็ด1คน ทำนา เริ่มแรกผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟประมาณ3ปี เข้ามาเป็นผู้ช่วย4ปีแล้วก็ขึ้นเป็นเชฟตอนเป็นเชฟแรกๆลำบากมากครับเราต้องทำทุกอย่างเพื่ออยากได้วิชาจากลูกพี่เขาใช้อะไรก็ทำหมดพอดีมาวันหนึ่งลูกค้าคนจีนมานั่งกินข้าวที่ร้านแล้วผมทำเมนูปูผัดผงกะหรี่ออกมา ลูกค้ากินเขาชอบก็เลยมาชวนผมให้ไปทำงานที่เมืองจีน ผมทำที่จีนรายได้มันดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะหักลบกลบหนี้มันก็เหลือไม่เยอะก็เลยตัดสินใจปรึกษากับแม่บอกว่าอยากทำร้านอาหารอีสานอาหารบ้านเรา ลองดูกู้ธกส.มา 200,000 ก็มาเซ้งร้านเขา 100,000 แล้วก็เก็บไว้ซื้ออุปกรณ์ทำทุน 100,000 ก็จนมาเป็นร้านเข้าทุกวันนี้แหละครับ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นเชฟและมีร้านอาหารเป็นของตัวเองครับผมการทำอาหารให้ลูกค้าเนี่ยผมคำนึงถึงความสะอาดต้องมาก่อนแล้วก็ลูกค้ากินต้องอร่อยแล้วก็แซ่บแล้วก็ติดใจกลับมาอีกครับผมในอนาคตผมก็อยากให้ร้านที่นี่ขายดีแล้วก็เก็บเงินสักก้อนแล้วก็กลับไปอยู่บ้านนอกที่ร้อยเอ็ดไปดูแลแม่อยากให้แม่สบายบั้นปลายชีวิตไม่อยากให้ทำอะไรครับ ความสุขทุกวันนี้ก็คือเห็นแม่มีความสุขผมก็มีความสุขรอยยิ้มของแม่ครับผมผมอยากได้เงินทุนไปปิดหนี้ที่นำมาลงทุนเปิดร้านอาหารอีสาน 200,000 บาทครับผม ขอกำลังใจฝากเชียร์ผมหน่อยนะครับ ไทบ้านนางเตี้ย คนพนมไพรร้อยเอ็ดของเฮาฝากเป็นกำลังใจผม ให้ได้แซมในมื้อนี้เลยด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก่อนหลับตานอนขอพรจากรูปแม่พ่อ
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้
น้องขิมมันมีอะไรที่ต้องโชว์ได้มากกว่านี้
มันอาจจะขาดความกลมกล่อม
เขามีมาตรฐานการร้องเขาอยู่ ไม่ง่ายครับ
ดูซิว่าใครจะคว้าชัยไปครอบครองครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ